สรุปนายกอิง ไม่รอด ตกเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อย ไปลุ้นต่อว่าใครจะได้เก้าอี้นายกคนต่อไป
อีพ่อมากินข้าวพ่อเล่นแต่โทรศัพท์อยู่หันล่ะ
เอิ้นผู้ใด
ก็เอิ้นอีพ่อตัว
ไปได้มันจะใส่อีกพ่อพ่อเพ้อเพ้อโอ้ยกูหลอกข้อแข็งเบื้องหน้าเจ้าของได้เป็นอย่างมาเอิ้นพ่อพ่อเพ้อเพ้อผู้อื่นเอิ้นก็สิเป็นตาฮักอยู่ดอกมึงมาเอิ้นกูเหรอโอ้ยเอิ้นคือเก่านั่น
บักหมามาสแตกเขาแดกตับแดกกว่าสีแดงหรือบ่แดกบ่แดกมีสาดพระเขาทิมนี่
มึงสิได้ไหมมึงยังจริง
มึงอย่าเรื่องมากแดกกระแดกได้นี่สิบอกให้มึงอยากแดกกระแดกได้
เออจังสีไม่เป็นเขามอนข้อ
แดก
มึงยังจริงใจเนาะอันนั้นว่าบ่จริงใจเฮ้ย
คุณช่วงนี้ทำงานบ้านแทนฉันหน่อยฉันยุ่งมากค่ะ อย่ามองฉันแบบนั้นคุณคิดดูนะ ชายแดนยังต้องเฝ้าระวัง การเมืองก็ต้องวิเคราะห์ ผ้าเหลืองยังสืบไม่จบ หวยก็ต้องคิดต้องลุ้นอีก
เบิ่งเอียงฮะมันคือมีดแท้
เบิ่งหนัง
หนังเอียงคือบ่มีเสียงฮะเบิ่งหนังอีหยัง
โอ้ยหนังละ
มึงเศร้าดีนี่เด้อกูเห็นคือสิเป็นไข้ปวดขี้อยู่ไปหาเบิ่งเด้
เบิ่ง
เศร้ากูมันก็สิยากกูนี่ติ
ผ่อนคลายซื่อ
เออผ่อนคลายกูขี่กูยันมึงอย่ามาเศร้าสิกูนะมึงเศร้าอยู่นี่ก็มึงสิเศร้านะเห็นคือสิเป็นไข้นี่อยู่
พี่
ฮะ
เรามาเป็นเพื่อนกันไหม
เอาคือที่วางสั่นเป็นผัวเมียกันได้นี่
จะเป็นผัวเมียอะไรเวลานอนนอนเฉยๆกุมมือกันอย่างนั้นน่ะเป็นเพื่อนกันไปเถอะ
นั่นว่าแล้วจนเมียได้ถามเป็นหมู่หามึงเอ้ยมันคดจะงองอยู่นี่งานบ้านการบ้านว่าอยากเฮ็ดตัดแม่มันให้เป็ดกินตะบ้อง
โอ้ยเมื่อยเด้น้ำเย็นมีบ่น้อเฒ่าเอ้ย
ก็อยู่ในตู้เย็นหั่นเด้บ่มีขาตีเดี๋ยวนี้
ว้า
ย่างมาฮอดเฮือนก็ยังย่างมาได้ตู้เย็นอยู่คาคืบนี่ย่างไปเปิดกินเองมันสิตายบ่
ว้าขอโทษครับสิไปเอามากินเองดอกบ่ให้ยากถึงคุณภรรยาดอกครับ
เจ้าสิมานั่งจมเฮ็ดหยังเจ้าคือบ่ฟ้าวไปหาอาบน้ำอาบท่าหั่นแล้วเบิ่งละกุยปานแห้งเอาโลด
ยายโอ้ยก็คนเฮ็ดงานมาเนาะมันก็เหม็นกับกุยไปธรรมดาหั่นล่ะเท้า
นั่น
บ่ได้แท้เพิ่นก็คือน้ำเขาอยู่ตัวนี่
บ่ได้คืดน้ำเจ้าเด้อคืดน้ำดังข่อยนี่ละแงกซะเหลือเกิน
แน่อีกแล้วเจ้านี่ก็จังแม่นเป็นห่วงเป็นใยข่อยเนาะ
เฮ้ยผัวเมียกันเขาก็จังซี่ละ
เออ <laughs> เจ้าฮู้บ่ยามข่อยเมื่อยยามข่อยท้อนี่ข่อยคิดฮอดไผ
คิดฮอดไผล่ะ
ข่อยคิดฮอดแต่เจ้าผู้เดียวเด้
บ่มีแผนได้เฒ่าห่านี่
คันข่อยทนเจ้าได้ผู้เดียวนี่
เออ
ข่อยสิทนได้เบิดทุกอย่างเลยในโลกนี่
ว้ายเฮ้ยเฒ่าแห้งตายเอ้ย
กินข้าวกับหยังละเฮามื้อนี้เฒ่า
บ่รู้บ่รู้ไปหากินเอาโลดอยู่ตลาดพุ่น
ย่า
เธอ คิดฮอดแฮงแฮงเด้อ
โอ้ยอยากสี่ก็ว่ามาเถอะ
เอา มันก็รู้จัก
เฮ็ดงานอยู่นี่มาสิบสี่ปีแล้ว คิดฮอดบ้านเลยเลย บางเทื่อก็คิดฮอดบ้านก็นั่งไห้นั่งร้องไห้คนเดียว อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุจริต เงินเดือน สามพันห้า แปดปีที่แล้ว ตอนนี้ทำดีขยัน ก็ได้ สามพันห้า
รักษาการภูมิธรรมเห็นหนูกำลังวิ่ง เลยบอกว่าอำนาจยุบสภาอยู่ในมือผมครับ อย่าได้หวัง หนูฝันกลางวันอยู่หรือเปล่า
บางที่เราวัดนาเลยมึงสิสัวกับแม่มึงสิ
อ้าว
เงือด
เราเข้าปากก็จะมัดอาลากอาไล่ปะนะ
ไม่อาลากอาลาแต่ว่าเงือดคนเด้อ
จ่าข่าจ่าตีครับ
พอล่ำเขาเพื่อได้เงิน
ป้ามาคุยครับแค่บัดนี้แม่มานี่
เงินหลายก็จานวัดพุ่น
ป้า โอ้โห
ขายของปลาล้านปีนี้ได้สองแสน
เขาปัดล้านซื้อๆได้สองแสน ใส่เบิดไปใหญ่
ใส่บ้านเบิด
ใส่หยัง
ใส่หนี่เขาคนละ
โอ้ จังสี่กับมาคุยสู่หมู่ฟัง
คิดก็จะปวดหัวคิดก็จะปวดหัวคิดก็จะคิดไม่ออก คิดก็จะปวดหัวคิดก็จะปวดหัวคิดก็จะคิดไม่ออก มึงอย่ามาหลอกที่กูอย่ามาหลอกที่กูบ่ได้ที่กูหรอก มึงบ่ได้ที่กูหรอกเพราะว่าเห็นกูขากระเกงในมึงอย่ามาหลอกที่กูอย่ามาหลอกที่กูเห็นในเหตุกูอยากเย้เย้เย้
กินเหล้าแก้วแรกเพื่อลืมผัวเก่า กินแก้วสองเพื่อหาผัวใหม่ กินแก้วสามเพราะสนว่าโคตรแม่มันจะเป็นผัวไผ่ กินแก้วสี่จงภูมิใจได้ผัวเขาเอามาครอง การดื่มสุราทำให้ความขับขี่ลดลง แต่สำหรับผู้สาวโกสุมการดื่มสุราทำให้ความหีเขียวเพิ่มขึ้น
แล้วฟ้าเอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยน แม่ แม่แม่เจ้าจะไปเฝ้าเว้าน้ำข้นแม่ฟังซะก่อน แล้วฟ้าเอ้ยน้อฟ้าห้องโยน มาได้คิดเลียตน จานสางอน ละบ่ หูหอยหมู หูตั้งแต่นโม บวชมา เอาเขาก็ล่ำอยู่ในวัดครับเถอะ หลวงพ่อหลวงปู่สิบเจิดฝาบาทมันมีบ่ หูตั้งแต่นโม บวชมาตั้งแต่น้อยโอ้ยจนเฒ่า แก่ชราโอ้ยจนเฒ่า แก่ ชลาการซาเออ โอ้ยนอโอ้ยนอ นอ นอ ส่วนแล้วเรากินเมาแล้วเอามวน เนี่ย สองสามอุ่มจะได้มาออกมันท้องวาบวาบ
เอ้าเจ้าบ่ได้กินข้าวเลี้ยงสติใหญ่เว้าอยู่เลยท้องเจ้าว่างต้น
อืม เขาเฝ้าไหม ท้องว่าง
อืม
ออกมันท้องวาบวาบเหรอ บ่ออกห่อนแต่ท้อง แม่วิน ออกห่อนโน่นนี่มัน เรารักกันตอนอายุแปดสิบ เรารักกันตอนอายุแปดสิบทำตาปริบๆเฮ็ดหยังให้กันกับบ่ได้ นั่น เอ้ยกูอยากฟังล่ำเหรือบ่มาหยอดน้ำเขา นี่หยอดเพลงอย่างเดียวพอนะ เดี๋ยวลองให้ได้คุณนายเด้อ ตอนอายุแปดสิบ เรารักกันตอนอายุแปดสิบทำตาปริบๆเฮ็ดหยังให้กันกับบ่ได้ จากโรคเบาหวานโรคเกาโรคหัวใจโรคอะไรต่อมีอะไรได้แต่ทำตาปริบ เนี่ยรถโรคบานกับมานี่ก็ได้
กินแก้วสี่จงภูมิใจได้ผัวเขาเอามาครอง
ข่อยว่ามื้อนี้มีมีแท้ๆแหละ
มีหยัง
ได้ผัวเพิ่นไปเป็นเพื่อน
อันเป็กเศร้าเป็กแรงน้ำสีแดงแดงเดินมาเราดองยาเดี๋ยวเพื่อฝากนักพมาเด้อนังมาซาสิบรีมีนวลจะห่วงเด้อพอแล้วน้องไว้ไปข่อยยาสิมาหัวซาลูกพลับมือสิกลับขึ้นมาหมูหาก็ปังเข้ามาแทน อย่าสร้างตาแม่เป้ากินป๋องเดียวหีเขียวตลอดคืน